สวัสดีครับตอนนี้เราก็
สวัสดีค่ะ สวัสดี
อยู่ที่สนามบิน
ที่สนามบินญี่ปุ่นนะคะ
ฮาเนดะแล้วนะครับ
ถ้าไม่ดังนะคะ
ครับ ตอนนี้กำลังจะไปไหนต่อลูก
ก็จะไปเอารถอยู่
ไปเช่ารถใช่ไหม
ข้าวหรอครับ
โอเคเราไปเช่ารถอ่ะเดินนำพ่อไปหน่อยไปยังไง
โอเคครับทุกคน
โอเคตามมังกรไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเช่ารถกัน
ปึ๊บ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  ไปไหนครับ
ผมจะไปครั้งยังมาสุย
หือเดินดีๆหนูพ่อไปนู่นละ
แม่อย่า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 
นู่นนู่นพี่กัสไปนู่นแล้ว เอาเร็ววิ่งตามพ่อกับพี่กัส
แม่ แม่ใครเนี่ย
เร็วๆเดินตามพ่อไปเร็ว
แม่ สุขกันไป แม่สุขกันไปแม่
เดินเดินเดินเราก็เดินเดินเดิน ไป
ครับตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังจะไปรับรถกันนะครับที่ Toyota Rent a Car นะครับ
แล้วรถโลต้า
แล้ว ทำทางเลยครับไปครับ
ตามด้วยน้องมังกร
โอเคครับเราออกมาแล้วฮะตอนนี้ก็ โทรเรียก shuttle bus ของ Toyota Rent a Car นะครับ ก็กำลังจะพา เราไปเอารถที่จองไว้นะครับ โอเค
ที่โตโยต้าเลนแอคคอร์
ที่ Toyota Rent a Car นะครับสาขาฮาเนดะนะครับผมโอเค เดี๋ยวรอเจ้าที่เขาช่วยเอากระเป๋าขึ้นรถกันนะครับโอเคเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปกัน แวบ เป็นไงกว่าจะรับรถ แล้วก็ งูงูปลากันอยู่พักหนึ่งนะครับก็ดีที่ว่าเขายังมีเครื่องแปลภาษานะครับตรงนี้เจ๋วมากเลยที่สามารถคุยกันภาษาญี่ปุ่นได้ภาษาไทยได้ภาษาไทยได้ตรงนี้ดีมากเลย เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่เราต้องออกมารับรถแล้ว มานะฮะนี่ รถของเราฮะที่จองไว้นะฮะก็เป็น เจ้า เซียนต้าไฮบริดนะครับสีขาวสวยงามอยู่ในขั้นตอนนี้การเช็ครถ โอเคที่ดีจ้า ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังเอา ETC card ใส่ให้นะครับโอเคนะฮะ ก็คล้ายๆกับบัตรเหมือนคล้ายๆกับ Easy Pass บ้านเราเนี่ยนะครับโอเค ก็รถไม่มีรอยอะไรนะฮะก็โอเคดีนะ โอเค กันหลบหน่อยลูกพ่อกำลังไปเอาพี่เขาดูก่อน ตรวจเช็ครถก่อนจ้า
これで
อ๋อเรียกโอเคโอเคเรียก
ガスタ。
โอเค
9円、9円。
โอเคครับรถเยี่ยมดีนะฮะโอเค
Thank you.
โอเค thank you สวยงาม โอเคครับระหว่างทางครับตอนนี้เรารถเสร็จแล้วจาก Toyota Rent a Car นะครับกำลังขับมุ่งหน้าไป มัตสึโมโต้นะครับวันแรกจะไปนอนที่มัตสึโมโต้นะครับระหว่างทาง มื้อแรกของวันนี้ครับ
เรานั่งผิดฝั่ง
ดูว่า อาหารน่ากินใช้ได้เลยอ่ะ สั่งแล้วสั่งกันแบบว่า <laughs> สั่งไม่ค่อยรู้เรื่องนะกันนะ สั่งอะไรจิ้มจิ้มจิ้มไปเขาก็ให้กดว่ามันมีรูปอะไรบ้างแล้วก็ไปกดกดกด นะครับนี่ก็น่ากินของเกดน่ากิน นี่ของมังกร นี่ของพี่กัส รสชาติเป็นไงลูกโอเคไหม โอเคก็เดี๋ยวเรามา แวะเติมพลังที่นี่กันก่อนนะครับว่าเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปที่มัตสึโมโต้นะครับ
อันนี้เหรอ
โอเค หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ออกมา เด็กๆก็เดินออกมาหากินน้ำหยอดตู้กันนะครับโอ้โห
แม่เดี๋ยวจะกินแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกดเลยนะ
กดอันไหนลูก
กินตรงนี้แต่ว่าใช้บัตรไม่ได้อะ
ไหนกัส
แต่ใช้บัตรไม่ได้ อยู่ๆมันก็แบบสลบไปเลยอะ
ฮะ
คืออยู่ๆเมื่อกี้ แล้วผมนอนใช่ไหมคะ
อ่า
เอ้ยยังไม่นอน ให้น่ะ <laughs> มันเพลียเล่นกับน้องแล้วค่ะ
อ่า อ่า
อยู่ๆอ่ะมันดูเยอะ แล้วมันสลบไปเลยอ่ะ
ปุ๊บไปเลยเหรอ แต่เพิ่งตื่นครับอันนี้ <laughs> พระเอกพ่อเพิ่งตื่นตอนนี้อยู่ที่ไหนลูกอ่ะบอกพี่ๆหน่อย
ตอนนี้ไอ้ผมไม่มั่นใจอะครับแต่ว่า
บอก
อยู่ในที่ที่สวยงามมากๆ
ย่าปู่ย่าหน่อย ที่ไหน ที่ชื่อว่าปราสาท มัตสึโมโตะ
ปราสาทคาซิโมโตะ
มัตสึโมโตะ
อ๋อ
เกต รอหน่อย เฮ้ยแคทมีปลาด้วย โอ้ โหบรรยากาศชิลมาก เกตก่อน โอ้ แวบ ครับเดินชมวิวปราสาทมัตสึโมโตะกันนะครับ ไปเร็วเดินไปกับแม่ เม็ด เอา
อากาศตอนกลางคืน
ดีมาก
อิ่มไหม
อิ่มไหมลูก หมูเด้ง
มาไหน
หมูเด้ง หมูเด้ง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  หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ไม่เอาน่าเกลียด
อย่าทำอย่างนี้มังงอนไม่เอาน่าเกลียดลูก ตอนนี้เราอยู่ที่ มัตซึโมโต้นะครับ โหวันแรก ลงเครื่องมา ลงเครื่องก็ซัดมาเลยครับ4 ชั่วโมงเย็ดโต เพื่อจะมานอนมัตซึโมโต้แล้วก็พรุ่งนี้จะ
พี่โต้
ไปนะ ไปคามิโคจิต่อ
แฮปปี้รถหลบหลบ
โอเคฮะแล้วก็วันนี้ วันแรกที่เรานอนนะครับพักผ่อนนะครับก็ นอนที่โตโยโกอินนะครับ ที่มัตซึโมโต้นะฮะโรงแรมในฟ้านะครับ สวยมากการโรงแรมสวยไหมลูก ฮะ ชอบไหม เนี่ย แล้วหน้าโรงแรมก็จะติดกับห้างบาโก้เลยนะครับสะดวกสบายมากเลยตรงนี้ก็เป็นถนนคนเดิน นะครับข้างหน้าก็จะมีสวนหย่อมอะไรเนี้ย แสงไฟเขาสวยดีนะ อากาศเย็นมากตอนนี้ประมาณ อากาศประมาณสักเท่าไหร่องศาครับแต่หนาวดี ประมาณแบบ หนาวอ่ะ ผมว่าประมาณสัก อาจจะเป็นเลขตัวเดียวอ่ะหนาวมากเลย โอเคนี่ฮะ โตโยโกอินนะครับ โอเคถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวมัตซึโมโต้ก็แวะมาพักกัน โรงแรมดีครับ โอเค ปิดคลิปกัน ช่วยครับ